เขาแจ้งเมียสาวครับ ดำเนินการ เป็นที่เรียบร้อยสุดเสียสามห้า
มามาแซงมาแซงมา ใจเย็นไม่เย็น ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว สปายหน้า อืมคอนโดนี่เหรอ อ๋อ
หัวหมากเปลี่ยน ห้าศูนย์หนึ่งวงเทพกีฬาซอยสอง สถาบัน ผู้แจ้งเมียสาวครับ ดำเนินการ เป็นที่เรียบร้อยสุดเสียสามห้า
สิบหก กู้ชีพหนึ่งคนกู้ชีพหนึ่ง อ่าเหนื่อยหอบหนึ่งรายหนึ่งเดี๋ยว ชีพหนึ่งรายนะครับ
เฮ้ยมีคนบาดเจ็บป่ะพี่
ใจควันผงเคมีบ้าง อัดอยู่
อยู่ในลิฟต์นะครับ จริงๆไฟไหม้เนี่ยไม่ไม่แนะนำให้ใช้ลิฟต์นะฮะ แต่ว่าอ่ามันชั้นสิบหกครับ เราน่ากลัวเนาะ
ครับ
อ่ามันมันเป็นยังไงก็ไม่รู้
ขึ้นลิฟต์ก็เสี่ยงแล้วครับ
เสี่ยงนะโอเคนะถึงสิบหกแล้วโอเค
พี่น้องชาวไทยตอนนี้เวลาก็ประมาณสักสี่ห้าโมงได้เนาะก็เหตุเพลิงไหม้ที่คอนโดแอสปายครับตอนนี้ก็ สงบเรียบร้อยผมอยู่ที่ชั้นที่เกิดเหตุพอดีครับไปดูชั้นนี้เลยไปดูที่เกิดเหตุนะครับผมไปดูนะฮะ ตอนนี้ก็ไปดูตอนนี้เพลิงสงบเรียบร้อยนะครับเราไปดูนะฮะ ห้องหมายเลขนี้นะครับผม สามหนึ่งห้านะครับผมกับทีมงานครูนะฮะทั้งหลายนะฮะ อันนี้ประมาณนี้ฮะ แล้วก็หัวหน้านะครับ ก็เจ้าของห้องนะครับผม เราไปดูครับที่เกิดเหตุก็เป็นห้องประมาณนี้ฮะ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศครับเราไปดูพื้นที่เกิดเหตุฮะ กับ น้องนายนะฮะน้องนายคลองเตย น้องนายเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นน้องนาย
อ่า ไฟฟ้าลัดวงจรครับ เครื่องซักผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูครับอะไรนะฮะ
ไฟฟ้าลัดวงจรครับ ที่เครื่องซักผ้า
ไหนฮะชี้หน่อย
นี่ครับ
นี่พัดลมเนาะ
ครับผม
เนี่ยตอนนี้ยังมีความร้อนไหม
ไม่มีแล้วครับแต่
อ่าไฟไหม้
ไม่ทราบว่าลัดวงจร
เสียหายแอร์ด้วยนะเนาะ
เพราะว่าเครื่องทำงานอยู่
ยังทำงานอยู่นะครับยังมีกลุ่มควันอยู่นะ
อันนี้พี่
ควัน
ของเคมี
ควันผงเคมีฮะ ก็ไหม้ตรงกระจกนะครับประมาณนี้ นี่คือพื้นที่แต่ยังเตยครับตรงนี้บริเวณข้างล่างครับแยกกล้วยน้ำไทยนะครับตอนช่วงห้าโมงเย็นนะ ครับนี่คือคือ
อันนี้
แอร์นะครับผม
ไฟไฟครับไฟ
หลอดไฟแล้วก็แอร์นะเลือกเอาแล้วครับก็อันนี้เสียหายครับผงเคมีแห้งนะครับ นะฉีดเข้าไป อาจจะของบ้านนะครับ ฉีดไปใช้น้ำเล็กน้อย นะครับของบ้านนะครับผม ก็อันนี้ฮะทีมงานครูฮะน้องบอย เด็กโคราชครับเนี่ยเด็กโคราชครับโคราช หน้าเรานะครับ นะฮะเกิดเหตุกำลังเล่านะฮะ ก็ดูนะครับก็เราก็ดูนะครับว่าเกิดเสียหายก็ได้มาด้วยความรวดเร็วใช้เวลาไม่เกินห้านาทีถึงที่ ห้องเบอร์โทรนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปเยอะเข้าไปเยอะ ภาษาแอสปายนะครับเลขที่ สี่สามสองแปดนะครับผม แล้วก็ด้านในนะครับข้างในนะครับเป็น ฮะ เกิดจากเครื่องซักผ้านะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
อ่าเดี๋ยว
บริเวณเครื่องซักผ้านะครับลูกไม้จะมีความร้อนอยู่ ฮะตอนนี้
พอเขาปิดกระจกปุ๊บ
ก็เกิดจาก
มันก็ ออกข้างในได้ทีนี้
ไฟฟ้าลัดวงจรเขาจะมี
พอมันร้อนสูงกระจกจะแตก
อ่าดีแต่ครับเดี๋ยวเอาน้ำมาราดหน่อยนะขอน้ำราดหน่อย
ลาดแล้วครับพี่เหลือแค่ของเคมีตรงนั้น
นี่น้ำหน่อยหนึ่ง
ลาดแล้วลาดแล้วไอ้ตรงนั้นคือเศษของเคมีเฉย
เฮ้ย อ่าตอนนี้ก็ นะครับ
มัน
ยก
ไหม้
ยกยกนี่ก่อนนะยกนี่ไปนอกยกนอกได้ไหม เอาที่ทีมงานช่วยยกมาหน่อย เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยจะได้มีพื้นที่
มันไหม้เครื่องซักผ้าแล้วทีนี้พอมันไหม้แล้วก็ปิดกระจก
เอาข้างนอกเลย อ่า
มันเข้าไม่ได้เพราะ
มันเกิดจากอะไรนะไม่เคยซักผ้า
พอร้อนเครื่องซักผ้ากำลังซักอยู่เลย
อ่าเป็นนะครับผมนะครับ
พอปิดกระจกแล้วก็พอกระจกแตก
ครับ บอยนะครับ
พอร้อนสูงกระจกเลยแตก
บอยบอยช่วยเคลียร์เอานี่ไปวางบนโต๊ะหน่อยเอาวางบนโต๊ะหน่อยวางบนชั้นวางหน่อย เก็บวิดีโอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งนึงนะฮะประมาณนี้ ก็เกิดจากเครื่องซักผ้านะเดี๋ยวให้เทศกิจเข้ามาสำรวจจีนแล้วก็พี่สมัครเดี๋ยวผมเก็บภาพนิ่งนะครับ นะประมาณนี้อ่าหน้าแหวกหน่อยระวังกระจกบาดมืออ่ากระจกบาดมือ นะโอเค